สวัสดีครับ วันนี้จะมา test ความแข็งของลูกดินเผาให้ดูนะครับ ว่าจะยิงสังกะสีทะลุหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ เป้าเป็นสังกะสีนะครับ ผมจะยิงห่างไปประมาณสักแปดเมตรนะครับผม เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าจะยิงสังกะสีทะลุหรือเปล่า ยิงสังกะสีทะลุเลยนะครับผม ผมว่าสำหรับในการล่าสัตว์เล็กๆแบบนกอย่างนี้นะครับ ลูกดินเผาเก้ามิลนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผม